จังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำภู สมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน ขอเชิญร่วมงานวันการศึกษาเอกชนครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การศึกษาเอกชนเพื่อการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Private Education for Knowledge to twenty-first Century ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมณัฐพงษ์แกรนด์ อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู นายสุวิทย์ จันทวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่า จังหวัดหนองบัวลำภูขอบคุณที่ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพการจัดงานวันการศึกษาเอกชน ครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดหนองบัวลำภูมีดีทั้งผลิตภัณฑ์โอท็อปและแหล่งท่องเที่ยวที่น่ายน ภายใต้วิสัยทัศน์หนองบัวลำภูเมืองผ้าน่าอยู่น่าเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเช่น ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พิพิธภัณฑ์หอยหิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี ไดโนเสาร์เคลื่อนไหวได้ แหล่งท่องเที่ยวภูพานน้อย และอีกหลายแห่งในจังหวัดหนองบัวลำภู หนองบัวลำภูมีผ้าทอพื้นเมืองที่บรรพบุรุษได้ถ่ายทอดสู่ลูกหลาน รุ่นแล้วรุ่นเล่าทั้งผ้าไหมและผ้าฝ้าย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปโดดเด่นของจังหวัดหนองบัวลำภู โทนสีชมพู มีลวดลายดอกบัวหลวง ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัด ผ้าขีดสลับหมี่เป็นเทคนิคการทอผ้าที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างลายมัดหมี่และลายขิด จังหวัดหนองบัวลำภูยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือน ขอเชิญท่องเที่ยวและเลือกซื้อผ้าพื้นเมืองไว้สวมใส่ หรือเป็นของฝากให้กับญาติมิตรได้ที่วิชชาลัยผ้าทอหนองบัวลำภูขวัญตา หรือที่เทวาผ้าไทย นายชาติชายวงศ์กิตตะ ศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่า การจัดงานวันการศึกษาเอกชน เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเอกชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พร้อมยกย่องเชิดชูเกียรติผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชน ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการศึกษาเอกชน กิจกรรมภายในงานมีการเสวนาวิชาการ การจัดนิทรรศการ การแข่งขันทักษะวิชาการและสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียน โรงเรียนเอกชน ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน เก้า รายการ เช่น การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ การประกวดมารยาทไทย การแข่งขันคิดเลขเร็ว และการแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น นายสุเทพบุญยฤทธิ์รักษา อุปนายกสมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือกล่าวว่า การศึกษาเอกชนเป็นการศึกษาที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยล้านนา มีวัง วัด และบ้านเป็นสถานที่ให้การศึกษา ต่อมารัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาเอกชน โดยประกาศพระราชบัญญัติโรงเรียนราษฎร์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และกระทรวงศึกษาธิการได้ถือเอาวันดังกล่าวเป็นวันการศึกษาเอกชน ดอกเตอร์ชัยสิทธิ์ชัยชนะสุวัฒน์ นายกสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่า จังหวัดหนองบัวลำภูมีความพร้อมและยินดีให้ความร่วมมือกับสมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนและเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเอกชนที่ให้โอกาสจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันการศึกษาเอกชน ทั้งนี้ได้จัดเตรียมความพร้อมด้านที่พักและสถานที่แข่งขันของผู้เข้าร่วมกิจกรรมรองรับร่วม สี่พัน คนไว้แล้ว ดร.วุฒิพงศ์สิริสถิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่า โดยภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู ให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานของประชาชน โดยเฉพาะความสำคัญด้านการศึกษา สุขภาพ กีฬา อาชีพ ยาเสพติด และหลากหลายกิจกรรม ทั้งโครงการครอบครัวอุ่นไอรัก ให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนจนจบปริญญาตรีแบบให้เปล่า ทั้งที่เป็นสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู ยินดีและพร้อมให้การสนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้จำนวน สองแสน บาท ดร.ภูเงินบุตรเคน ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่า เมื่อจังหวัดหนองบัวลำภูรับเป็นเจ้าภาพการจัดงานวันการศึกษาเอกชนแล้ว สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงเรียนเอกชนของจังหวัดหนองบัวลำภู ได้เดินทางไปรับธงการเป็นเจ้าภาพการจัดงานที่จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมมีการประชุมร่วมกัน และได้ใช้ชื่อการจัดงานวันการศึกษาเอกชนครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ว่า การศึกษาเอกชนเพื่อการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Private Education for Knowledge to twenty-first Century โดยได้รับงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน งบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู งบประมาณจากสมาคมโรงเรียนเอกชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในนามประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดหนองบัวลำภู ขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนผู้บริหารโรงเรียนเอกชนในจังหวัดหนองบัวลำภู และประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนทุกจังหวัดในโอกาสนี้ขอเชิญชวนโรงเรียนเอกชนทุกโรงเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมงานวันการศึกษาเอกชนครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดหนองบัวลำภู